ลุงมากินนานยังครับ
โอ้โหลุงมากินตั้งแต่ลุงเป็นหนุ่มอ่ะ
อืม
กินจนก็ไปแล้วอะกินกันเป็นเจ้าเจ้าไปแล้ว
<laughs> ปรุงก็อร่อยไม่ปรุงก็อร่อยอร่อยอร่อย เอาจริงถ้ากินตอนหิวๆนะอร่อยกว่านี้คูณสองคูณสามอ่ะ แบบ อร่อย มาครับทุกคน EP นี้ลีโอพาตะลุยกินร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังครับทุกคน มาร้านแรกเลย วันนี้ลีโอพามาที่ร้านนายฮวดครับ อยู่ที่ซอยราชเทวีนั่นเองครับทุกคนนี่เลยครับ ร้านนี้เลย จุดเด่นเขาเนี่ยจะเป็นลูกชิ้นปลาทำมือครับทุกคนแล้วก็ลูกชิ้นปลาของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ลูกใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยครับ ได้มาแล้วครับทุกคน ตอนที่โยมาเนี่ยก็คือรอไม่นานเลยนะโยมาตอนเนี่ยเที่ยงมั้งเที่ยงครึ่งก็คือได้โต๊ะเลย ที่โยสั่งมาเนี่ยจะเป็นตัวบะหมี่แห้งครับทุกคน เห็นลูกชิ้นปลาของเขาว่าจุดเด่นก็คือใจใหญ่แบบนี้เลย เอามาชิมลูกชิ้นก่อน เหมือนลูกชิ้นภูเก็ตอ่ะ เฮ้ยอร่อยเลย คือเขาบอกว่าลูกชิ้นปลาของเขาอ่ะจะเป็นแบบเหมือนกับสูตรจีนแต้จิ๋วคือตัวลูกชิ้นเขาอ่ะทุกคนจะผสมปลาทั้งหมด3อย่างเลยมีทั้งปลาอินทรีปลาดาวแล้วก็ปลาหางเหลือง ลูกใหญ่อร่อยอ่ะ มีมาที่ตัวเส้น คือให้เยอะมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ ลูกชิ้นเขาจะมีความแบบเด้งๆดึงๆเค็มๆหน่อยๆ ถือว่าอร่อยนะเนี่ยอร่อยมากอ่ะเค็มๆหน่อยๆไม่ได้ปรุงอ่ะแต่ถ้าใครแบบชอบหวานหรืออะไรเงี้ยใส่เพิ่มได้นะทุกคน อร่อยอ่ะ นี่ เด้งๆแบบนี้แหละ เข้าใจแล้วทำไมถึงแบบเปิดมาได้มากกว่า60 กว่าปีอะทุกคนอร่อย ชิ้นใหญ่มาก เนื้อปลาที่ใช้อะจะเป็นส่วนที่ไม่ได้ติดเลือดครับทุกคนเพราะว่าถ้าใช้ส่วนที่ติดเลือดอะจะมีความคาวเนาะเขาเลยไม่ได้ใช้ส่วนนั้นเลย หรือว่าอร่อยแบบ นุ่มๆเด้งๆแล้วคือไม่คาวจริง อ่ะร้านจะเปิดตั้งแต่9โมงครึ่งถึงบ่าย2ครับทุกคนปิดทุกวันอาทิตย์ก็มาตามกันได้ทุกคนนายฮวดถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยแล้วก็สมคำล่ำลือ 60 ปี ต่อมาครับทุกคนร้านที่ 2 นี่เรามาที่ร้านนี้กันเลยครับแปะเตียงลูกชิ้นปลาทำเองเขาเปิดมาแล้วมากกว่า 70 ปี จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือบะหมี่เปาะเส้นแบบแบนๆหนาๆเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าลีโอจะสั่งเมนูไหนบ้าง ตามมาเลยครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วครับ ชื่อว่าร้านแปะเตียง ลูกชิ้นปลาเยาวราชเป็นลูกชิ้นปลาทำเองครับ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาแล้ว ที่เราสั่งมาเนี่ยจะเป็นนี่ บะหมี่เปาะ จะเป็นแบบเส้นแบบดูดิ บะหมี่แบบแบนๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลย และจุดเด่นของเขาเนี่ยคือน้ำซุปด้วยครับทุกคนน้ำซุปคือจะมีความแบบใสๆแบบนี้เลย แบบใสมากขอชิมน้ำซุปก่อน ก็เป็นน้ำซุปที่แบบ เชงๆอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ ก็คือเป็นแบบอร่อยอ่ะ มาลองลูกชิ้นปลาก่อนครับทุกคน นี่ เขาบอกว่าจุดเด่นเนี่ย คือต้องใส่กับชิคโช คือนี่ครับทุกคนซอสเปรี้ยว นี่ครับเหยาะลงไปเลย นี่ดูดิเส้นน่ากินมากอ่ะ เป็นแบบเส้นแบนๆแบบเนี้ย
ว้าว
นี่ทุกคนดูดิ แบบ อร่อย ส่วนตัวเป็นคนชอบบะหมี่แบนมากๆ แต่ว่าอันเนี้ย เป็นแบบไม่เคยเจอไม่เคยกินแผ่นแบบนี้เลยทุกคน เขาบอกว่าเป็นบะหมี่แบบทำเองลูกชิ้นปลาก็ทำเอง ให้มาหลายอย่างมากนะ มีหลายอย่างมากครับ นี่ขนาดใส่ข้าวเชโซอย่างเดียวนะ อร่อย ที่เราสั่งมาเนี่ยอันนี้จะเป็น บะหมี่ต้มยำน้ำใส นี่ เฮ้ยชอบเส้นเขามากเลย อร่อยอ่ะ อร่อยจริงจัดใหม่ถ้วยแต่ว่าที่โอสั่งเนี่ยจะเป็นตัวบะหมี่ปกตินะครับทุกคนไม่ใช่บะหมี่เป๊าะที่เด็ดของเขาเนี่ยคือน้ำต้มยำแบบนี้เลยเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวโยคลุกให้เข้ากันก่อน จะไหวไหมเนี่ย ร้านที่สองก็โดนไป3 ชามแล้ว โอ้ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ เลยชอบอันนี้มาก แบบ ที่เราสั่งเนี่ยคือเป็นแบบธรรมดาครับ50แต่ถือว่าได้แบบได้เยอะนะ แนะนำใครมา สั่งเส้นเป๊าะแห้ง แล้วก็ถ้าใครชอบกินเส้นเป๊าะก็สั่งเส้นเป๊าะแห้งแบบต้มยำเหมือนกันอร่อย อร่อยทุกอย่างแบบไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าแห้ง น้ำซุปก็คือใสมากอะ อร่อยอร่อยเอาละครับทุกคนร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 7:30 นนะถึง 5 โมงเย็นเลยแล้วก็เปิดทุกวันมาลองกินกันได้บะหมี่เป๊าะอร่อยจริง เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโบเบ้เนาะสะพาน4ตอนนี้กำลังมาร้านนี้ครับทุกคนเจ๊เฮียงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเดี๋ยวไปหากันเลยดีกว่าไป โอเคครับทุกคนเราถึงแล้วครับร้านอยู่ตรงนี้เองไปตามโยมาเลย ร้านไหนเนี่ย <laughs> อ๋อเจอแล้วทุกคนร้านนี้ นี่ครับทุกคนเลี้ยวถึงแล้ว นี่ครับทุกคนโยได้มาแล้ว จุดเด่นของเขาเลยนะคือเขามีเครื่องในด้วย นี่ บรรยากาศเป็นกันเองมาก ที่ลีโอสั่งมาเนี่ยจะเป็นตัวเส้นตอครับทุกคน โอ้ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือน้ำซุปครับ น้ำซุปเนี่ยจะมีสาหร่ายแบบนี้ด้วย อร่อย แต่ละคนเนี่ยยกให้ร้านนี้เป็นหนึ่งในดวงใจเลยครับทุกคนเปิดมา70กว่าปีแล้ว อย่างตอนนี้เป็นรุ่นที่3แล้วครับ เดี๋ยวลองชิมนี้ก่อน นี่เส้นกับเครื่องใน อร่อยเนาะ ใครชอบเครื่องในอ่ะน่าจะชอบคือหายากมากที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วมีเครื่องในด้วย ลูกชิ้นปลาอร่อย นี่แน่นอน คือร้านในตำนานต้องมีชิ้นหมู ใส่ลงไป เหมือนที่โอเห็นอ่ะ เหมือนเขาจะใส่ น้ำต้มเครื่องในมั้งผสมกับน้ำซุปด้วย ใช่ครับ ลงมากินนานยังครับ
โอ้โหลุงมากินตั้งแต่ลุงเป็นหนุ่มอ่ะ กินจนเขา
<laughs> ตั้งแต่รุ่นแรกเลยเหรอครับ
ไม่รุ่นแรกหรอกคนแรกกว่านี้นี่คนนี้
อ๋อรุ่นสอง
กินเจ้าเจ้าไปแล้ว เอาจริงๆ สมัยก่อนเนี่ยนะมันก็มีร้านอร่อยใช่ไหมเราก็ไปกินแล้วสมัยก่อนก็คนสูงอายุทำใช่ไหม มันก็ไปเป็นรุ่นรุ่นรุ่น รุ่นใหม่มันไม่เอาแล้วมันทำงานแล้ว กี่โมง
อ๋อหมดอีกแล้ว
ไปละ
ขอบคุณครับ รุ่นสอง อ๋อ เอาละครับทุกคนร้านนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมากมาลองกินกันได้ใครชอบเครื่องในบะหมี่ก็บะหมี่แบนมีทั้งบะหมี่แบนแล้วก็บะหมี่แบบปกติทุกคนอร่อยมากไปเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นกันต่อครับมาครับทุกคนตอนนี้ลีโออยู่ที่ถนนทรงวาดแต่ก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวขอไปพักท้องแล้วก็ไหว้พระกันนิดนึงครับทุกคนตามลีโอมาเลยครับ ถอดรองเท้าก่อน เอาครับทุกคน <laughs> ถึงร้านลิ้มเล่าซาแล้วนี่ ไม่เปิดวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นกันต่อ เมื่อกี้โทรไปหาที่ร้านที่ร้านบอกว่าวันนี้น้ำขึ้นสูงมากก็เลยหยุดขาย1วันครับทุกคนเสียดายมากเดี๋ยวไว้เรามารอบหน้าอาจจะอยู่ในทริปทรงวาดเลยละกันแต่เดี๋ยวเราไปร้านอื่นอีกร้านนึงอ่ะที่เราจะไปกินอ่ะ ลิ้มเหล่าโหงมั้งถ้าจะไม่ผิดอันนั้นอ่ะเปิดประมาณ 4:30 นอาจจะไปร้านอื่นก่อนหรือว่าอาจจะรอเวลาแล้วค่อยไปอีกร้านหนึ่งทุกคนร้านสุดท้ายก็วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 4-5 ร้าน มาครับทุกคนร้านต่อมาที่ลีโอจะพาทุกคนมาดูเนี่ยจะเป็นร้านที่ได้มิชลินมาถึง7ปีซ้อนแล้วก็เปิดมาประมาณ 50-60 กว่าปีแล้วทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านนี้เลยครับทุกคนนี่ เฮียหงหรือเปล่า <laughs> ลิ้มเหล่าโหงวอ่ะ อ่านชื่อผิดชื่อถูกขออภัยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปกินกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงตามเมลมาเลยครับ มาครับทุกคนได้แล้วนี่บะหมี่ของเขาเนี่ยจะเป็นบะหมี่แบบเป็นเส้นแบนๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เขาจะเหมือนกับใส่ชิคโฉมาแล้วลองชิมก่อนแต่หอมมากอะ ร้านนี้เนี่ยได้มิชลินไป7 ปีนะทุกคนนี่เลย ตั้งแต่อะไรเนี่ย2018 จนตอนนี้2025 แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่โอถามเขาบอกว่าเปิดมาประมาณ50-60 กว่าปีแล้วครับ น่ากินมาก เส้นเขาจะมีความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยๆอ่ะ เส้นอร่อยเนี่ย ว่าให้พี่ นี่ไปซื้อตลาดนัดมาขายต่อ อร่อย ตั้งแต่กินมา ชอบเส้นสองร้าน ร้านเนี้ยเส้นอร่อยแล้วก็ แปะตรงเฮ้ยไม่ใช่แปะตรงร้านแปะเตียง เดี๋ยวอะไรสักอย่างเนี่ยร้านที่สองทุกคนอร่อย เอาอีกอย่างหนึงว่ะ เอาบะหมี่อีกชามครับบะหมี่แห้งครับ เนี่ยทุกคน อร่อยจริง อันเนี้ยแนะนำเส้นเป็นหนึ่งร้านที่อร่อยอ่ะ แต่ถ้วยนี้เดี๋ยวขอปรุงหน่อย น้ำปลา คลุกเลยครับทุกคน ปรุงก็อร่อยไม่ปรุงก็อร่อย คือเข้าใจแล้วครับว่าเปิดมา50 ปี60 ปี70 ปีอย่างเงี้ยเขาอยู่มาได้ยังไงคือมันเป็นอะไรที่ ง่ายๆแต่ว่าอร่อยอ่ะ คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเลยทุกคนแต่แบบเส้นทำดีลูกชิ้นทำดีอ่ะอร่อย เนี่ย มานี่ต้องเบิ้ลนะแบบต้องเบิ้ลแหละ หมดครับทุกคน โอ้โห อร่อยมาก อันนี้ให้เลย ให้จริง อ๋อ เปิดทุกวันด้วย เปิดทุกวัน9โมงถึง5ทุ่มก็ แนะนำทุกคนมากินกันได้สะพานเหลืองเนาะ เฮียโหงวบายลิ้มเหล่าโหงวสะพานเหลืองครับ มาลองกันได้ อร่อยจริง มาครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้ว แต่ว่าคือร้านเขาบอกเปิด4:30เนาะแต่ว่าตอนนี้ประมาณจะ5 โมงแหละ ก็ ร้านยังไม่เสร็จนะครับผมแต่ว่าหลายๆคนก็คือมานั่งรอกันเยอะแหละเดี๋ยวเรารออาหารก่อนจุดเด่นของที่นี่นะครับทุกคนเขาบอกว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยเด้งได้ ที่เนี่ยเปิดมามากกว่า 80 ปีแล้วและคือเป็นต้นตำรับเลย อย่างหลายๆคนอาจจะเห็นลิ้มเหล่าโหงวเนาะก็คืออันนั้นก็คือเป็นแบบเขาทำ rebrand ใหม่ก็มีหลายสาขามากครับแต่ว่าต้นตำรับเนี่ยคือที่นี่เลยครับทุกคน แล้วก็มิชลินอ่ะได้ไปถึง 8 ปีซ้อนตั้งแต่ 2018 จนปัจจุบันน่ะถึง 2025 เดี๋ยวเรามารอดูอาหารกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยหน้าตาเป็นยังไง ลูกชิ้นจะแบบอร่อยเหมือนสมคำล่ำลือไหม 80 ปี มาครับทุกคนร้านสุดท้ายได้มาแล้วตำนานกว่า 80 ปี แต่ที่เราสังเกตเลยนะคือเหมือนกับร้านเมื่อกี้เลยคือคล้ายๆกับร้านเฮียโหงวลิ้มเหล่าโหงวก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นแบบ เครือเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ไม่รู้นะที่เหมือนแบบที่ไปถามหรือคุยมา เจ้าของร้านนั้นบอกว่าเหมือนกับแต่ก่อนเป็นแบบกงสีอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนกับเจ้าแรก แต่ที่ดูๆอ่ะก็คือแต่ละอย่างได้เหมือนกันหมด แต่ว่าที่เนี่ยจะได้ลูกชิ้นปลามามากกว่าชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวลองชิมเส้นดีกว่า คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แต่ถามว่าอันไหนอร่อยกว่าเนี่ยตอบไม่ได้เนี่ย คือมันอร่อยอ่ะ คือเส้นเป็นเส้นที่แบบว่า แต่ส่วนตัวเรียวคิดว่า ร้านเฮียโหงวอ่ะตรงสะพานเหลืองอ่ะจะมีความแบบหนึบๆกว่านิดนึงแต่เนี้ยกินง่าย ใครเป็นสายชอบกินเส้นนะโยแนะนำสองร้านเลย ลิ้มเหล่าโหงวอ่ะที่สุด เส้นอร่อย แล้วนั่งกลางแจ้งแบบนี้เลยทุกคน คือถ้าวันไหนฝนตกอ่ะ ไม่รู้ว่าเขามีร่มกลางเปล่า แต่ปลาก็อร่อย ทุกคนนี่คือเดียวอิ่มแบบอิ่มมากๆกินมาแบบ7-8 ชามแล้วอะแต่ว่า ก็ยังมีความรู้สึกว่าอร่อย เอาจริงถ้ากินตอนหิวๆนะอร่อยกว่านี้คูณ2คูณ3อะ แบบ อร่อย ต้องบอกว่าแล้วเขาบอกว่าจุดเด่นก็คือลูกชิ้นปลาเด้งได้ มันเด้งได้จริงเปล่า เด้งได้จริง อ่ะเด้งจริง ทำเป็นเล่น อร่อย ไม่ต้องใส่ซอสเปรี้ยวก็อร่อยแล้ว ดีงามมาก มันแบบว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงเลย วันนี้ทุกร้านอ่ะคือไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมาก เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้ววันนี้โยกินไปทั้งหมด5ร้านดังในตำนานทั้งนั้นถ้าถามว่าร้านไหนอร่อยที่สุดอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าแต่ละร้านเนาะก็มีจุดเด่นไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าชอบเส้นแบบร้านไหนชอบลูกชิ้นแบบร้านไหนเนี่ยเส้นเนี่ยลีโอให้เฮียโหงวลิ้มเหล่าโหงวแล้วก็ลิ้มเหล่าโหงวอันดับต่อมาแล้วก็ แปะเตียงหรือเปล่าจำชื่อแบบชื่ออ่านยากมากอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นลูกชิ้นอ่ะส่วนตัวลีโอชอบลูกชิ้นคล้ายๆแบบลูกชิ้นภูเก็ตก็จะเป็นนายฮวดแล้วก็แปะเตียงแล้วก็เจ๊เฮียงตลาดโบเบเพราะว่าชอบเครื่องในด้วยครับทุกคนแต่ลูกชิ้นเนี่ยลิ้มเหล่าโหงวก็ถือว่าแบบดีอยู่แล้วก็มาลองกินกันได้ครับทุกคนแต่ละร้านก็คือมีจุดเด่นที่ต่างกันอร่อยทั้งทุกร้านเลยเพราะว่าแบบแต่ละร้านก็มีตำนานเนาะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้ว EP หน้าเนี่ยจะไปที่ไหนต่ออย่าลืมกดติดตามช่องลีโอพากินไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย